สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พวกเฮาก็สิมีแนวมาเล่นคือเก่าล่ะ มีแนวมาเล่น เพราะว่าเฮาบ่ได้เล่นเกมโดนแล้ว บักนาว บักนาวพิฆาต
ภาษาอังกฤษเอิ้นหยัง
เลมอน
เลมอน
นะ
เลมอน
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 แล้วนี่ล่ะ
เลดี้กากา บ่แม่น อันนี้บ่แม่นเลดี้กากาเด้นี่
เลดี้หยัง
เลดี้กุ๊ก
กุหลาบสวยย่อมมีหนาม
กระเทยงามก็มีหนวด
ไอ้ยะ
หนวดพิฆาตด้วยนี่
เย้ย
เดี๋ยว
สไลด์คอ
หนวดหรือหมวย กติกาก็คือ ผู้ใดเฮ็ดหน้าเปรี้ยว จะเจอแบบนี้เลย
เอาไหมด้วยล่ะ เอาไหม
แบบนี้ป่ะ
เออ เอาแบบนี้ล่ะ
เออ เอาทางนี้เด้อ อย่าเอาทางนี้
อย่าเอาทางนี้
เออ ทางนี้บ่ได้ เลือกเอาหน่วยหวานๆ เด้อ
หน่วยนี้น้อยกว่าหมู่
มันสิมีหน่วยหวานหน่วยหนึ่งครับ
หน่วยนี้น้อยกว่าหมู่
สิมีหน่วยหวานหน่วยหนึ่ง
เอาถือ
เตรียม เอา
อย่า
เตรียม
เตรียมแล้วเด้อนี่
อันนี้มันบักนาวหวานบ่เปรี้ยว
มันเป็นจังได๋ก่อน
เคียงครับ
เอาแต่ก่อน เดี๋ยว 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 ถาดร้านเจ๊ห้างแล้ว เอา
อ๋อ น้ำลายแตกเลยว่ะ
<laughs>
เล่นตลก
น้ำตาแตก <laughs> จัดการหนักๆ เอาเจ๊คิว ไป โอ้ย ยังคือลมเนอะ
โอ้ สมสมมาก